สวัสดีครับ วินน์วาทิตนะครับ นักแสดงจากช่องเจ็ดสีครับ โอ้มันเยอะมาก แม้กระทั่งฟิตเนส เล่นกีฬา extreme ที่ผมชอบเล่นก็มีหลายอย่าง เซิร์ฟสเก็ต หรือว่าจะเป็น ปั่นจักรยานที่สำคัญผมเล่นละครบู๊ครับ ละครบู๊ที่ผมเล่นเนี่ยมีการเตะต่อยมีการใช้ร่างกายค่อนข้างจะหนักพอสมควรเพราะถ่ายบู๊ทีมีเป็นชั่วโมงครับ อย่างแรกเลยนะครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยผมปั่นจักรยาน ก็จะมีการก้มตลอดเวลา คือทั้งก้มทั้งปั่น หลักๆมันคือเกิดขึ้นที่หลัง หลังเนี่ยจะไม่ได้ปวดทันทีนะครับ ก็คือมันจะมีอาการมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันจะมาปวดทีตอนเช้าตอนตื่น แล้วก็เป็นเข่าเนี่ยก็จะเป็นตอนเตะฟุตบอลเล่นกีฬาแบบ extreme แบบเกี่ยวกับบอร์ดกีฬาทางน้ำอะไรเงี้ย อย่างสมมุติว่าเราเล่นเซิร์ฟสเก็ตอย่างเงี้ยครับ มันต้องใช้เข่าใช้ไหล่ครับ แล้วเวลาเราเล่นท่าอะไรเงี้ย มันจะมีการกระแทกกันอะไรกับพื้น touching กับพื้นเนี่ย แล้วก็วิ่งเนี่ยเข่าเนี่ยสำคัญโดนเต็มๆ และที่หนักที่สุดในชีวิตคือไหล่ ผมเล่นฟิตเนส วันนั้นคือบังเอิญว่าแบบเล่นผิดท่า position มันผิด แล้วเราทิ้งแขนกระทันหันแล้วมันปวดแล้วมันเป็นตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะ คือเป็นหายมาตลอด เกี่ยวกับงานเลยครับ หลักๆคืองานเลย เพราะว่า ถึงขั้น บางซีนต้องยกไปถ่ายวันอื่นเลยครับ ก็คือต้องเลื่อนไปถ่ายวันอื่น อาจจะถ่ายบู๊หนักๆที่เตรียมมาไม่ได้เลยครับ เพราะว่าการบู๊เนี่ยคือมันมีการใช้ไหล่ใช้แขนใช้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ ร่างกายแทบจะ 100% วันนั้นถ้าร่างกายไม่ 100% ก็จะทำไม่ได้ ก็จะต้องมีการพูดคุยอาจจะต้องถึง หนักๆสุดคือต้องเลื่อนนะครับ เลื่อนไปถ่ายวันอื่น ก็หลังจากที่เกิดปัญหากับตัวเองกับการงานเนี่ยกับการใช้ชีวิตมากๆเนี่ยผมก็ได้ไปปรึกษาแพทย์แล้วก็นักกายภาพ เขาบอกต้องรีบดูแลตัวเอง ไม่งั้นจะเรื้อรัง ถึงขั้นต้องผ่าตัดแล้วต้องเสียเงินอีกเป็นแสนๆเลยครับ เพราะผมได้ไปเช็คค่าผ่าตัดมาแล้ว แต่ว่ายังดีที่พี่เขาบอกว่ายังพอรักษาได้ นอกจากนั้นเขาก็แนะนำตัวนี้กับผมครับ UC-CAL PLUS คอลลาเจนชนิดที่ 2 และแคลเซียม L-threonate และสารอาหารสำคัญอีก 15 ชนิด ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยเกี่ยวกับเรื่องกระดูกและข้อต่อที่แข็งแรงมากขึ้นครับ พอได้มากินเนี้ยลองดูเนี่ยภายใน 2 อาทิตย์เนี่ยผมสังเกตตัวเอง เพราะส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ตื่นนอนแบบโหยากมาก เพราะมันอาการปวดทุกๆอย่างมันจะรวมกันตอนเช้า แล้วมันทำให้เราขี้เกียจ ซึ่งผมมานั่งสังเกตตั้งแต่กินวันแรกจนถึง สัปดาห์ที่ 1 สัปดาห์ที่ 2 ผมก็รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของร่างกายตัวเองว่า เอ้ยมันดีขึ้นแล้วมัน fresh ขึ้นมันลุกขึ้นมาแบบโดยที่เราไม่ต้องโอ้ขอ10 นาทีนะครับขอ5 นาทีนะครับกับตัวเองอ่ะ มันลุกขึ้นมาเองเลยแล้วก็พร้อมที่จะไป ใช้ชีวิตประจำวันได้ซึ่งตอนนี้ผมกินมาครบ2 เดือนพอดีแล้วก็อาการที่มีทั้งหมดเนี่ยมัน ค่อนข้างจะ 100% แล้วก็คิดว่าน่าจะต้องทานต่อไปเรื่อยๆเพราะว่ายังอยากเล่นกีฬา extreme ยังอยากทำงานยังอยากแบบออกกำลังกายอยู่เพราะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ประมาทไม่ได้ว่ามันอาจจะกลับมาอีกเพราะคุณหมอก็บอกอยู่ว่าถ้าเราดูแลตัวเองไม่ดีพอเนี่ยอาจจะกลับมาเป็นอีกเหมือนเดิมก็ได้ อาจจะหนักถึงขั้นเรื้อรังเหมือนเดิมอีกก็ได้ ซึ่งผมก็ว่าคิดว่าน่าจะต้องกินไปเรื่อยๆแต่วินขอบอกตรงนี้ก่อนนะครับว่าเขาไม่ให้ฟรีๆนะครับ วินซื้อทานเองจริงๆครับผมและสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเดียวกันกับวินหรือคล้ายๆกันนะครับและก็ยังไม่สามารถเลือกได้เลยว่าจะทานตัวไหนหรือจะเลือกใช้ตัวไหนโอ้มีผลิตภัณฑ์ในตลาดท้องตลาดเนี่ยเป็นร้อยเป็นพัน วินขอแนะนำครับ UC-CAL PLUS ซึ่งได้รับการพัฒนาสูตรและการคิดค้นจากแพทย์และเภสัชกรและก็นักกายภาพซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านนี้ มั่นใจได้เลยครับว่าเป็นสินค้าที่มีคุณภาพและเป็นสินค้าที่วินแนะนำครับ